สวัสดีเพื่อนๆและยินดีที่ช่องของเรา วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องว่านผักบุ้ง ชื่อภาษาอังกฤษว่าไอปูเนีย หรือ Japanese Morning Glory พืชชนิดนี้มีมากกว่า ห้าร้อย ชนิดในโลกใบนี้ เป็นพืชในเขตร้อน ประเทศญี่ปุ่นเรียกว่าอาซากาโอะ จะมีเทศกาลดอกอาซากาโอะในญี่ปุ่น ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ของกรกฎาคมทุกปี มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ มีดอกหลายสี ม่วงเข้มม่วงอ่อน สีน้ำเงิน สีแดงอมม่วง ฟ้าเข้มฟ้าอ่อน และสีขาว มีชื่อภาษาไทยว่า ว่านผักบุ้งหรือว่านสามเคย เป็นพืชไม้เถาล้มลุก อยู่ในจำพวกไม้เลื้อย มีขนตามลำต้น นี่คือขนของมัน ดอกของมันมีรูปคล้ายแจ ดอกของมันมันจะบานเฉพาะตอนเช้า ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ดอกมันจะหุบและร่วงในภายในวันนั้นเลย ถ้าอากาศเย็นมันดอกมันจะบานนานกว่าปกติ แสดงว่าการบานของมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ตอนนี้จะไปดูเรื่องที่เกี่ยวกับดอกของมัน มีสองประเภท ดอกตัวผู้และดอกตัวเมีย ลักษณะของดอกตัวผู้คือ ก้านเกสรตัวผู้จะมีลักษณะโค้ง มีขน และหยิก มีทั้งหมดห้าอันในหนึ่งดอก และยาวไม่เท่ากัน อับเรนูไม่บิดไม่งอ นี่คือดอกตัวผู้มีขนอยู่ด้วย ตอนนี้เรามาพูดถึงดอกตัวเมีย ก้านเกสรตัวเมียจะมีลักษณะเป็นเส้นได้ ยอดเกสรมีสามพู ดอกตัวผู้ก็มีรังไข่ด้วย แปลว่ามันผสมพันธุ์ได้ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย เอาล่ะ มาพูดถึงประโยชน์ของมัน ต้นของมัน ที่เป็นเถา ใช้เป็นยาสมุนไพร รักษาโรคบิด มียาขับพยาธิ มีสรรพคุณช่วยให้ประจำเดือนมาปกติ และเป็นยาถ่ายชนิดแรง สตรีมีครรภ์อาจแท้งบุตรได้ ใบของมัน มีหลายแบบ เป็นรูปหัวใจก็มี เป็นแฉกๆก็มี สามารถโขลกละเอียดและนำมาต้มกับน้ำ และใช้มาทาแก้ผื่นคัน แก้โรคผิวหนัง ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้ และช่วยไลค์และ subscribe ที่ช่องของเราด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่